ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Than Trung เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยนี่ก็น่าจะเป็น part ที่ 3 แล้วแหละ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ถึงขั้นต้องหยุด stream ไป 2 วัน เพราะว่าเกมนี้ครับมันดันเอาเกมTower of Hanoi เนี่ยยัดเข้ามาในเกมนี้ด้วย ซึ่งมันยัดเข้ามาถึง 6 วงแหวนครับ ผมก็เล่นอยู่ 2 วันนะ เล่นไม่ผ่านครับ <laughs> คือไอ้มินิเกมในนี้ที่มันมีอยู่ในนี้ที่เป็นปริศนาในเกมนี้ครับ มันเป็นเกมที่เขามีการเล่นกันจริงๆนะ ที่เป็นตามเป็นหลักสากลอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าเกมที่เขาคิดขึ้นมานะ ซึ่งเอาจริงนะ มันเล่นยากมากเลย ผมมาแก้ได้แค่ 5 วงเท่านั้นเอง แต่พอมี 6 วงปุ๊บ ยาวเลยครับ อันนี้ยอมรับกันตรงๆเลยว่าผมก็แก้มันไม่ได้ครับ ถึงกับต้องไปหาโพยมาสำหรับที่จะเล่นเกมนี้เลย ไม่ใช่หมายถึงเกมผีนี่นะ แต่หมายถึงไอ้เกมเฉพาะเกม Tower of Hanoi เนี่ย เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับว่าเป็นยังไง วันนี้ผมก็จะไม่ได้ stream นะครับ เฮ้ย กดผิด ไม่ใช่กด New Game โอ้ไม่ ไม่นะ ผมจะกด Continue ผมจะกด Continue เรียบร้อยครับ New Game
Sao mình lại ở ngoài này?
ออกครับ ผมจะกด Continue ครับ โอเค กลับมา Chapter 3 ครับ เมื่อกี้กด New ผมตกใจนึกว่าต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลย ถ้าเริ่มเล่นใหม่หมดนี่ผมพี่ร้องเลยนะเนี่ย โอเค เริ่มต้น Chapter 3 ครับ เอาละ เริ่มได้ ลุย เฮ้ย โอ้ กลายเป็นห้องสีแดงครับ สีแดงนี้ครับ รับรองว่าเจอดีแน่นอน เฮ้ย นี่ขนาดว่าผมเล่นซ้ำมาเนี่ย ผมยังตกใจเลย ผมเล่นซ้ำอยู่แค่ตรงนี้นี่แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแก้ปริศนา Tower of Hanoi กัน เดินขึ้นมาชั้นบน ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ แต่มีห้องนี้นี่แหละ ก่อนจะเข้าไปในห้องนั้น เรามาอ่านตรงนี้ก่อนดีกว่า เป็นภาพถ่ายครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นี่แหละ และก็มีตัวหนังสือเนี่ยเขียนเอาไว้ด้วยลายมือ น่าจะ อันนี้เป็นวันครบรอบของลุงบูนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าครบรอบอะไร คิดว่าน่าจะเป็นครบรอบวันเกิดละมั้ง 10/2019 วันเกิดหรือวันตายก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวใช้คำว่าครบรอบหรือครบรอบอะไร ครับ เราก็ใช้ไอเทม กุญแจที่เราได้มาจากลุงข้างล่างนั่น นี่แหละ เอามาเปิดกุญแจห้องนี้เข้าไป มืด มืดตื้อ เปิดไฟครับ ประตูปิดอย่างดังอะขอบอก ไม่รู้เราปิดเองหรือว่าเราถูกขัง แต่ดูแล้วน่าจะถูกขัง ด้วยพลังงานลึกลับบางอย่าง อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือใบแจ้งหนี้ครับ ก็เหมือนว่าเราไปซื้อของอะไรมาสักอย่างไม่ใช่เราสิ เขาบอกว่าอันนี้ของมิสเตอร์ปามอันวีนะครับ ก็คือคนที่เป็นเจ้าบ้านคนปัจจุบันนี้นี่แหละ ไปซื้อของมา ธูป 55 ชุด เหรียญทองสำหรับไหว้เจ้า 108 เหรียญทองพิธีกรรมนะ แล้วก็เสื้อ 55 ชุด ม้ากระดาษอีก 22 ชิ้น แล้วก็เป็นเครื่องบรรณาการนะครับ ที่เป็นพวกพืชผักผลไม้อีก 11 ถาด มูลค่าคือ 21 ล้านกว่าๆ โอ้โห 21 ล้านเหรียญเวียดนามนะครับ เนี่ยเขาเรียกหน่วยเป็นดองมั้งเนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้มันเท่าไหร่นะ น่าจะสักก็หลายหมื่นบาทไทยอยู่เหมือนกัน ข้างล่างเนี่ยก็ยังมีลายมือของเจ้าของเขียนอีกว่า โอ้นี่จ่ายเงิน แกจ่ายเงินไปบ้าขนาดเนี้ย ยังไม่สามารถที่จะไล่ผีออกไปได้เลย <laughs> ก็คือไอเนี่ยน่าจะเอามาไหว้เจ้า มาไหว้อะไรสักอย่างเพื่อที่จะไล่ผีออกไปนะครับ แต่ผีมันก็ยังคงอยู่ในบ้านเนี้ยเหมือนเดิมไม่ไปไหนเลย เรียกว่า เกินจะเยียวยาจริงๆครับบ้านหลังนี้ ข้างล่างนี่ อันนี้คือ ใบยินยอมรับมรดกครับ พวกเราคือตัวแทนของตระกูลฟาร์มตระกูลปาล์มเรามีความเห็นพ้องต้องกันว่า เราจะยกบ้านหลังเนี้ยไอ้บ้านหมายเลข4เนี่ยให้กับปาล์มอันวี ซึ่งปาล์มอันวีเนี่ยก็คือเป็น generation รุ่นที่7แล้ว ก็คือเป็นรุ่นหลานเหลนโหลนอะประมาณนั้นอะคือเป็นรุ่นที่7แล้วของตระกูลเนี้ย ซึ่งไอ้บ้านที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี้ยแต่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นของปาล์มวูก็คือลุงวูนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยตระกูลของลุงวูเนี่ยโชคไม่ดีครับ ก็คือตายเรียบเลยทั้งตระกูล พอมันตายเรียบทั้งตระกูลมันก็ไม่มีคนมารับมรดกไง ดังนั้นเนี่ยมรดกบ้านหลังเนี้ยจึงตกเป็นของ มิสเตอร์เป็นของวีเนี่ยแหละมิสปามันวีเนี่ย ซึ่งก็เป็นรุ่นหลานแล้วแหละ ซึ่ง ปามันวีเนี่ยเขาก็ต้องเจอกับพันธสัญญาของไอ้มรดกตัวนี้ด้วยก็คือว่าต้องทำหน้าที่จัดงานครบรอบวันตาย แล้วก็บ้านหลังเนี้ยไม่สามารถที่จะ ขายให้กับคนนอกตระกูลได้ เรียกได้ว่า ขายไม่ได้อย่างนั้นน่ะ รับมรดกได้มาอย่างเดียว แล้วก็ต้องคอยจัดงานฉลองครบรอบวันตายอะไรแบบนี้ด้วยในทุกๆปีอะไรทำนองเนี้ยนะ ซึ่งจดหมายฉบับนี้ก็น่าจะเขียนที่ฮานอย December ธันวาคม 29 2019 ดังนั้นนะผมว่าปามันบีน่าจะตายวันที่ 10 ตุลานั่นแหละตามที่เอกสารด้านนอกนั่น หัวหน้า ตระกูลชื่ออะไรเนี่ย ปาล์มหวนดังอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ทีเนี้ยมันมีลายมือของ ปาล์มอันบีในนี้ด้วยเขียนว่าเฮ้ยพวกแกนี่มันหลอกฉันบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านผีสิงมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีค่ามากก็ตามก็คือว่าไอ้บ้านหลังนี้มันมีค่าครับแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้ครับแล้วก็ขายไม่ได้ด้วยพูดง่ายๆคือ มันเหมือนเป็นบ้านไร้ค่าประมาณนั้น <laughs> นี่เรียกว่าเป็นคนที่ซวยจริงๆเลยอยู่ดีๆก็เจอได้มรดกคำสาปซะอย่างนั้น โอเคยังมีอีกครับ อันนี้เป็นแผนผังครอบครัว เขาเรียกว่าอะไรอะ Family Tree อะประมาณนั้นน่ะ ของตระกูลปาล์มเนี่ยแหละซึ่งปาล์มบันบีก็คือรุ่นที่7ก็คืออันล่างสุดเลยเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคนไหนมีตั้งหลายคนนะ แต่หวยมาล็อกที่ปาล์มอันวีครับนะก็โอเครับมรดกผีสิงนี้ไป ถุงใส่ฟิล์มเอ็กซเรย์ ในถุงก็จะมีฟิล์มเอ็กซเรย์ครับ ซึ่งเป็นของปาล์มอันวูไม่ใช่อันปาล์มวู <laughs> ชื่อเยอะครับสับสน อายุ 49 ปี ซึ่งก็ดูเหมือนว่านิ้วเนี่ยจะหายไปแล้วผมเดาว่าไอ้นิ้วที่เราต้องไปตามหา มันน่าจะเป็นนิ้วของปาล์มวูเนี่ยแหละ แล้วเขาบอกอีกว่าครอบครัวเนี่ยต้องการที่จะเก็บ คือถนอมศพเอาไว้ด้วยฟอร์มาดีไฮด์นะครับ ก็คือถนอมศพด้วยฟอร์มาลีนนั่นแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ตรงไหน ก็ตามในทีนี้ครับ เราก็ มาเจอการ์ดเจ้าปัญหา Happy Birthday ครับ ก็คือเป็นใบเนี่ยมันเขียน เป็นการ Happy Birthday ครับ ซึ่งพ่อเนี่ยก็เขียนให้กับลูกนะ ก็คิดเนื้อหาใจความก็มีประมาณว่าสุขสันต์วันเกิดนะลูกรัก ก็เป็นลูกสาวนะครับ ไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไหร่ จะโตแล้วหรือยังเนี่ย หนูก็ยังเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับพ่ออยู่เสมอ ปีนี้เนี่ยแม่ไม่อยู่ที่บ้านนะครับ แม่ติดธุระ ก็เลยมีแค่พ่อกับลูกเนี่ยอยู่ที่บ้าน ทีเนี้ยพ่อก็มีเกมมาให้เล่นด้วย ไอ้เกมเนี่ยมันชื่อว่า Tower of Hanoi ซึ่งก็ทำจากไม้เก่าๆนี่แหละ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะ ก็คือว่าเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือตามภาพนี้เลย เห็นไหมว่ามันจะเป็น tower คือตอนเริ่มแรกครับ ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันจะไม่มี มันจะเป็นเสาว่างๆ แล้วก็ให้ย้ายจากฝั่งซ้ายเนี่ยวงแหวนเนี่ยย้ายมาเรื่อยๆ โดยมีกฎ อยู่ว่า ล่างสุดด้านล่างเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าด้านบนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเอาด้านบนที่อันเล็กกว่าแล้วด้านล่างใหญ่กว่าเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้โอเค เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า ก็นี่แหละครับที่ผมเล่นอยู่ 2 วันครับ <laughs> แล้วผมก็เล่นมันไม่ผ่าน นี่ไปอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ ใช่ป่าวะ เราต้องมาอย่างนี้ครับ อันนี้มาอย่างนี้ อันนี้มาอย่างนี้ นะ อันนี้มาอย่างนี้ อันนี้มาอย่างนี้ อันนี้มาอย่างนี้ครับ ย้ายครับ นะหยุดเป็น step step นะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องดูโพยครับ เพราะผมเล่นได้แค่5ชั้นแล้วมันไม่ผ่านครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องช้าหน่อยนะ นี่ก็จะเล่นให้ดูครับว่ามันต้องทำยังไงบ้าง ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ต่อ ก็ไปไงต่อวะไปอย่างนี้ต่อ นี้ต่อครับ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ครับ โอเค ครับก้อนใหญ่มาก้อนเล็กมาตรงนี้ก้อนนี้มาตรงนี้ ก้อนนี้ก็น่าจะมาตรงนี้ต่อ ใช่ไหม ยังไงวะ งี้ งี้ไหม ไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บอกเลยเกมนี้เล่นยากครับ เอ้ย มันทำยังไงเนี่ย มางี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ นี่ มาตรงนี้ เล็กวางตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้ ย้ายก้อนเล็กมาตรงนี้อีก ใหญ่สุดวางตรงนี้ เล็กวางตรงนี้ นี่วางอย่างนี้ต่อไป อย่างนี้มาแล้ว โอ้ย ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว นี่ผมต้องหยุดดูเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ผมก็สารภาพตามตรงนะครับ ว่าผมดูโพยการเล่น ฮานอยทาวเวอร์อยู่ครับ เพราะผมตรงๆผมเล่นไม่ผ่านครับ โอเคครับ ทำตามโพยไปครับ กลับไปที่เดิม อย่างนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ต่อ อย่างนี้ต่อ ไปอย่างนี้ต่อครับ นานหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ผมก็จะไม่ตัดนะครับ จะให้ดูครับว่ามันเล่นยังไง ในการที่มันจะได้นี่คือผมทำตามสเต็ปเลยนะ คือแบบผมมันยากมากอะ ลองดูดิ โคตรยาก ผมไม่รู้เอา เจ้าของเกมคิดยังไง เอาเกมนี้ยัดลงมาข้างในเนี่ยครับ หรือว่าผมอาจจะฉลาดไม่พอก็ไม่รู้นะ <laughs> มันเล่นยากมากเลย นี่มางี้ นี่น่าจะได้แล้วมั้งไม่น่ายากแล้ว ตรงนี้ผมลอง เล่นเองดู อ้าว ใช่เหรอ นี่เล่นยังไงอะฮะ มาตรงนี้ ผมกลับมาที่เดิมดีกว่า เล่นอย่างนี้ครับเล่นอย่างนี้ครับนี่ครับ ย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับมาครับ ย้อนกลับมาตรงนี้ครับ โอเคมาตรงนี้ครับ ทางนี้ผมไม่มั่วแล้วครับขี้เกียจเริ่มใหม่ ผมจะทำตามสเต็ปเลยครับ ว่ามันยากเอาเรื่อง โอ้ยแป๊บนึงครับผมหลุดสเต็ปครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เล็กออกขวา กลางออกซ้าย เล็กไปซ้ายสุด กลางเอาขึ้นมาโอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว โอ้โหกว่าจะผ่าน โอ้โหกว่าจะผ่าน โอเคครับ ได้กุญแจแปลกๆมา1ดอก ซึ่งก็จะไปเปิดประตูสักบานหนึ่งในบ้านหลังนี้แล้วก็ไปบอกว่าประตูไหนเหมือนเดิมครับก็เก็บมาครับ โอเคผมก็จะขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ part นี้เดี๋ยวเจอกัน part หน้า สวัสดีครับยากมาก